ก็กระดาษสวัสดีผู้ชมทุกท่านเจเสียเพิ่ง
ตุนแต่ตุนชูด้วยนี่
ใช่แล้วก็วางบนเนี้ย
สเตเดียม
นี่ไง เห็นครบเลย เราต้องปรับระดับหน่อยละ ประมาณนี้ได้ดี โอเค ประมาณนี้ได้ดี โอเค ของเราเป็นแบบนี้นะเจซีมารีวิวกันก่อน เจซีของเราเป็นแบบนี้นะ สัญลักษณ์โลโก้เรา มาตาเจซี
แล้วก็ตูดอันนี้แบเรียแล้วก็
อันนี้แบบนี้
คือตุ่ม
ของเราทากาว เฮ้ยอย่าขยับ ประมาณนี้แหละ
ไม่ต้องไป หลุด
อะไรอ่ะ ของเราจะเป็นโลโก้ช่องเรา ของเราจะเป็นโลโก้ช่องเรานี่ โลโก้ช่องเรา
ของคนแข่งก็จะเป็นอันนี้ครับ
ไปเราจะมาแข่งกับเจซีดูซิอ่ะแล้วเราตั้งชื่อเบเบดว่า 1F2 1 P T O N นะ ชื่อช่องเราเอง
ของฉันก็คือ
เจซีเราทดสอบกันเลยใช่ไหมของเราชนะ
ฉันทดสอบ ก็คือมันชื่อว่า EF51
โอเค EF 51
F15
EF 51 F15 เจซีตั้งชื่อให้มันอันนี้หน่อยดิ มาเจซีเริ่มยังเจซีทำอะไรอ่ะ
นี่แหละ โอเค
ไป
3 2 1 go shoot.
เอาใหม่เอาใหม่เจซีเอาใหม่ มันเข้าไปในนี้ เมื่อกี้เราดึงเบาเกินอ่ะจนมันไปโดนนั่นเลย
3 2 1 go shoot.
เอาใหม่อีกแล้ว
ไม่นับไม่นับ
เอาใหม่อีกแล้วเอาใหม่ เฮ้ยเจอย่าทำของเรา มาเริ่มใหม่โอ้ยตก
3 2 1.
ตาลีตูว้ายชิ
3 2 go shoot.
โอ้โอ้เอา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 เอลเอลเอลตอนนี้เหมือนไอ้เขียวจะตายนะทุกคน เหมือนเราจะชนะ ว้าวว้าวทุกคน ทุกคน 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 ทุกคนผมจะชนะ ว้าวของผมยังหมุนด้วย ทุกคนมา1 S 2 1ได้1แต้ม
ถ้าเกิด1-1ถ้าเกิดเราเสมอกันอ่ะแล้วก็เปลี่ยนเบเบเป็นเบเบ X แทน 3 2 1 go shoot
อันนี้ไม่นับจีซีอันนี้ไม่นับ ไม่นับ เมื่อกี้มันโดนแบบนี้ ไม่นับจีซีนี้ไม่นับ เราได้หนึ่งเราได้
ใครคิดว่านับก็กด1ใครคิดว่าไม่นับกด2
นับทุกคน จีซีมันปิดคอมเมนต์นะ อย่าให้หน้าเราไปเห็นนะ อย่าให้หน้าเราไปเห็นในคอมเมนต์ไม่อย่างนั้นเราโดนแน่ เราโดนปิดคอมเมนต์แน่จีซี ถ้าใครคิดว่า ไม่นับกด ไม่ใช่ดิถ้าใครคิดว่าไม่นับ ยอดวิวนี้จะถึง ยอดวิว10แต่ถ้าใครคิดว่า อันนี้นับก็ กดไลค์มาเลย
3 2 1 go shoot
หนึ่งวิวก็คือหนึ่งการ
3 2 1 go shoot
เมื่อกี้ไม่เกี่ยวนะ GC เมื่อกี้มันตนขอบ
ไม่เป็นไรของไม่เสียอยู่ เย็บขอบเสีย
รอบที่สอง โอ้เราจะชนะอีกแล้ว
มันไม่
ไม่จีซีอย่าโอเค
ต่อไปเบเบ X
ต่อไปเบเบ X
ตัวนี้ชนะต่อไปเบเบ X
ต่อไปเรามาทดสอบเบเบ X กันว่าอันไหนจะแรงกว่า มา เอาจีซีเราทำเฉพาะไอ้นี่แข่งกับไอ้นี่นะ
ไม่
อันนี้มันตอนสองจีซีเดี๋ยว จีซีตอนสองมันต้องแข่งอันนี้ล้วนไม่ใช่ แบบเนี้ย
ไม่แต่
ไม่ อันนี้เรากำหนดคลิปเอง เรากำหนด
ไม่แต่เบเบชนะตอนที่แข่งทีไรคุณก็ชนะอยู่ดีไง
ไม่ก็บางทีเผื่อจีซีชนะเหมือนไอ้ดับอ่ะ
เดี๋ยวไม่เล่นก็ปิดไว้ก่อนสิลูกเดี๋ยวเครื่องมันร้อนอ่ะ
ไอเนี่ย
เจสซี่ปีอยู่นี่
จีซีป่ะ
3 2 1 go shoot
เดี๋ยวจีซีก็ชนะ เราได้สอง เราได้สอง จีซีน่าจะชนะเอ้ยสูสีกันสูสีกัน โอ้
อันนี้อ่อนให้นะอันนี้อ่อนให้
ค่ะ ไม่เจซีไม่ได้อันนี้เราไม่ได้อันนี้เราก็อ่อนให้เหมือนกัน
3
อันนี้เราก็อ่อนให้เมื่อกี้
2
อันนี้เราจริงรอบ นี้เหรอ
1 go shoot
อี ต้องแบบนี้
ชุดเหมือนเบเบเอ็กอะ
โอ้ จีซีชนะแน่เลย
สองอันนี้สูสี
เราได้สามแต้ม อ่ะฮะ เรานึกว่าไอ้เขียวน่าจะชนะนะ
ไอ้เขียวไอ้แดง
มา
มันน่าจะเป็นตรง
เจซี่มาดึง
3 2 go shoot เหมือน stadium มันจะพังอ่ะ
เออจริง ฮะ
หยุดก่อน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 
หยุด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 เมื่อกี้เราได้เสียงสั่นหยุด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 
What the heck?
What the heck is that?
น่าจะเป็นชิ้นส่วน
น่าจะเป็นชิ้นส่วนเราอ่ะ โอ้
Three, two,
เดี๋ยวเพิ่งเราขอดูกล้องก่อนโอเคประมาณนี้
one.
โอ้ยเชี่ย สายหลวง Go
Shoot.
เมื่อกี้มัน จีซีเมื่อกี้มันขอบอ่ะ อ่ะจีซีได้1แต้มแล้วได้3แต้ม เราได้3แต้มจีซีได้ 1
Three, two, one, go shoot.
โอ้ ผมหน้าเอ๋อเลยตอนเนี้ยคุณผู้ชม ผมหน้าเอ๋อเลยทำไมของจีซีเป็นแบบนั้นนะ อ้าว ไอเจของเราแตก
หยุดก่อนหยุดก่อนอุบัติเหตุอุบัติเหตุ
โอเคเจโอเคเราได้4แต้มแล้ว แต่ทุกคนดูนี่สิมันแตก มันแตกเนี่ย พี่สุรน ทุกคนมันแตกมันแตก ไม่ก็ทุกคนของผม ไม่ เบบี
แต่มันยังแข่งได้อยู่นะ
เขาเล่นไหน
แข่งไม่ได้น่าจะ
ไม่เกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ย
มันแข่งได้อยู่ไหมอะ
น่าจะ ได้อยู่นะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
Three, two, one, go shoot.
โอเคนี่ไม่นับแล้วดิพี่ อันนี้มัน จีซี
ฉันขอลองดิ
เอามา
ไม่ตัวฉันขอลองฉันขอลอง
เดี๋ยวเราขอลอง จีซีอันนี้เราเฉพาะโดยเฉพาะแข่ง เราคิดว่าน่าจะได้อยู่นะ
Three, two, one, go shoot.
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อันนี้เราเบาให้นะจีซีนี่เราเบาให้ เราได้4แต้ม
ระวังมันเตะอีกครั้งนะ
จีซีได้1แต้ม โอเคอ่ะ
เสมอ
ไม่เมื่อกี้เราเห็นจีซีอันนี้ก่อนโอเคจีซีได้2แต้มแล้วได้4แต้ม
Three, two, one, go shoot. เมื่อกี้ของฉันบิน
เมื่อกี้ของเรา มันกระแทกอย่างแรง เนี่ยพลาสติกแข็งเราแตกได้ไงวะตึกเฟก
Three,
อย่าพึ่ง
two, 1 go shoot
อันนี้ไม่นับ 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 4-2 4-2 4-2
3 2 1 go shoot โอ้จะกลับมาได้
ฮะ ว้าวเราได้5มันโดนตรงนี้
3 2 1 go shoot
เราได้5แล้วทุกคนเราได้5เราได้5เราได้5โอเคตอนนี้เราได้6 GC ได้2เราได้6ไป GC รอบนี้เราจริง เราได้6 GC ได้2
2 1 go shoot
GC เมื่อกี้เห็นชิ้นส่วนไหม มันมีชิ้นส่วนลอยอากาศ ไอ้เจเมื่อกี้มันมีชิ้นส่วนเมื่อกี้เห็น
เจสซี่คะ เจสซี่คะ เจสซี่ครับ ไม่เอาเลยครับ
เจซีเห็นชิ้นส่วนไหม
เนี่ยมาดิ
ชิ้นส่วนมันลอยเมื่อกี้เราเห็นชิ้นส่วนเล็กๆอ่ะ จริงด้วยเนี่ยตรงเนี้ย เมื่อกี้เราเห็นรอยทุกคน ไม่ก็
วันนี้อาหารเจซี่ชาร์จแบตไปสองรอบเหลือ7%
ไม่นะเบเบผมพังแล้ว
You
แม่เฮ้
take
ย
on the base.
วันขัง
What the fuck ชิ้นส่วนผมแข็งต่อไหวไหมเนี่ยทุกคน ถ้าคิดว่าไหวฝากกดไลค์มาด้วย ถ้าคิดว่าไม่ไหว ไม่ต้องดู
จะแข่งได้ไหมอ่ะ
มา GC มา เราเปลี่ยนเป็นเบเบ X แล้วกัน เราได้6แต้ม มาไม่ต้องเปลี่ยนชื่อ GC ไม่ต้องเปลี่ยนชื่อ
เราจะกินอะไรน้องลุก
ได้เวลา
อันนี้ตอนที่2
หุงข้าวละไม่บ่อันบ่
ใส่ไม่ได้แล้วนะคนละช่อง
ข้าวเหลือนักบ่
เออจริงคนละช่อง เดี๋ยวคุณผู้ชม
ได้เวลาเบเบเลย
มาเราเปลี่ยนอัน GC เราเปลี่ยนอัน
ข้าวเหนียวซื้อกับละอ่อนอีกข้าว
ใช้เบเบเอ็ก
อันนี้คือเบเบ
เดี๋ยวไปการดีกว่านะคะไปหอกาดก่อน
อ่ะเดี๋ยวเราก็ใช้เบเบ X เนี่ย
การเนี่ย
ถ้าเราจะใช้เบเบเอ็กเองต้องใช้ที่ชุดเนี้ย
ฮะ
เอามา
บอห้าที่ข้าว
โอ้ย
ใครซื้อเอา
มาทุกคนมาเราได้6แต้มเจ
ไปซื้อของกิน
เราบอกว่าอย่าเพิ่งแข่ง
เจ็บ
โอเคทุกคนมาเรา
เจซี่เธอต้องไปตัดผมน่ะ
ได้ 6แต้มเจซีได้2แต้มโอเคไหมคุณผู้ชม
ฮะจะไปตัดผมกี่โมง
อย่าเพิ่งไป
เจซีมา
3 2 1 go shoot
อันนี้เราอ่อนให้ โอเคทุกคน ดูดิ โอ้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  my god GC ได้ หรือว่า GC จะชนะหรือว่า GC ชนะ เราได้6แต้ม GC ได้2แต้ม ว้าว GC ได้เป็น3แต้ม GC ได้เป็นครึ่งหนึ่งของเราแล้วเหรอคุณผู้ชม เราต้องรีบๆแล้ว
Three, two, one, go shoot.
เอาใหม่ทุกคนเอาใหม่ ไอจี เนเจซี่เราขอลองนะ อันนี้เราลองเฉยๆโง่ เจซี่อันนั้นราคากี่บาทอะ
เออ น่าจะซื้อที่อยู่ข้างๆรถอะชอบเพลิน
โอ้
เดี๋ยวกัน
เจซี่ได้3เราได้6โอเคไหมคุณผู้ชมอย่างงงกันนะ
Three, two, one, go shoot.
Oh no เจซีได้4แต้มแล้ว อันนี้นับไปเจซี
อันนี้ต้องสองถ้าเกิดว่าทำแตกอะสอง
อะไร2เจซี
ไม่เป็นไรหรอก
มันไม่ใช่2
ได้สี่
โอเค เจซีใส่หน่อยดิ
Three, two, one.
ต้นมือถือตัวนี้จะไปติดฟิล์มที่ไหนอ่ะ
อ๋อแม่ติดฟิล์มให้เฉยๆแล้วอัดคลิป
Three, two, one.
เอ๊ะเราขอเปลี่ยนกันนะ อันเนี้ยเจซีอันเนี้ยเราจะเปลี่ยนเป็นอันนี้ เจ๊
ออกการส่งมา
เนี่ยได้ละ
Three, two,
เจ
Three, two, one, go shoot.
อันนี้ไม่นับเด้อ
อันนี้เจ็บนะ อันนี้เจ็บไอ้เจ็บ
อันนี้ไม่นับเด้ออ่ะเราได้6แต้มเจซีได้4แต้ม
พิเศษสเตเดียมอะที่มันทำอะเร็วเลย
เฮ้ยอันนี้มันเศษอย่างเงี้ย
เออ Three, two, one, go shoot.
เราได้4แต้มเจเอ้ยเจซีได้4แต้มเราได้6แต้ม โอ้ไม่เจซี
5-6
เจซีเชี่ยวชาญกับเรื่องเนี่ย เจซีเชี่ยวชาญกับเรื่องเนี้ยเราไม่รู้อ่ะทีเจซีเชี่ยวชาญกับเรื่อง
ต้องชุดแรงๆอ่ะ มันต้องชุดแรง
เจซีเชี่ยวชาญกับเรื่องเนี้ยแต่เราเชี่ยวชาญกับไอเบเบนี้มากกว่า
Three, two, one, go shoot.
ขอให้ชนะเถอะไม่อยากสูสีขอให้ชนะเถอะ5-6แล้วเจซีได้5เราได้6 6-5แล้ว please no ว้าวเราได้7
7-5
7 7-5โอเคทุกคน
ไม่มี ไม่มีตุนไม่มี
นี่เสียงรถเรา
ไม่ใช่รถข้างบ้านเรา
เสียงรถบ้านอันนี้ข้างบ้าน
Three,
เราจำได้ว่ามันคือเสียงเรา
two,
มาทุกคน
one go ชุด
อันนี้นับไปดูด้วยชม
ไม่นับไม่นับ Three อย่าอย่าอย่าตุนตุน
อะไร เราดูไม่ได้เหรอ
ไม่มันเป็นคนข้างบ้านหมดเลยตุน
เจซีฟังเราถ้าคลิปนี้ยอดวิวไม่ถึง10เราจะ
Three, two, one, go shoot.
โอ้เหมือนเจซีจะตายเลยนะ
ของฉันเบา
โอ้โหมันกำลังรวมตัวกันกลายเป็นกาแล็กซี่โอ้ no เจซีได้6
6-7
เจซีได้6เราได้7มารอบนี้เราจิม
Three, two, one, go shoot.
โอ้ no ไม่รับไม่นับแน่โอ้โอ้เข้าทั้งสองคนเลย
ไม่เข้าที่
โอ้โอ้ยเกือบโดนเมื่อกี้โดนตรงเนี้ย
Three,
นี่ตรงนี้
two, one. Three, two, one. Three, two, one.
Go
Go shoot.
Oh no มาคราวนี้เราจะไม่หันไปทางนั้นคราวนี้เรา
Three, two, one, go shoot.
การตะโกนทำให้เราแข็งแรงขึ้น ว้าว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  เราได้7เจซีได้6โอเค เฮ้ย
ไม่ต้องเอาผ้านี้เพราะว่าห้ามให้มันเพราะว่าเราต้องอันนี้ไงต้องให้มันอยู่ Three, two, one, go โยโย shoot.
อะไรอย่างเนี่ย อีอย่างเนี่ยจี
7 3 2 1 go shoot.
ว้าว มันของเจซีใจ
8-6ตอนเนี้ย8-6
ฮะเราได้8ตอนไหน เราได้8 ตอนไหน้
เย ฉันได้
7
7-7รอบสุดท้าย
เอ้า แต่ว่าเราได้8แล้วไง
ใช่ไง
รอบตัดสิน ขอคราวนี้ขอให้เราชนะเถอะ
ไป
เดี๋ยวจะตะโกน
Three, two, one, go shoot. แม่ต้องอันนี้
มารอบนี้เราจะตะโกน
มันไม่ต้องกระโปนมันอยู่ที่ skill
มันต้องตะโกน
เริ่มเลย Three, two, one, go shoot.
เว้ยผมชนะ
รอบสุดท้าย
ไม่จีซีอันนี้รอบสุดท้ายแล้วจีซีบอกว่ารอบสุดท้ายอะ
ไม่เมื่อกี้จะพูดผิด
ไม่จีซีอยากให้ตัวเองชนะจีซีอยากให้ตัวเองชนะ เดี๋ยวว่ารอบนี้รอบสุดท้ายแล้วไง เราได้8
ไปเดี๋ยวเราจะไปตัดผมกันนี่ยัง
ไปจีซี อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เลยก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะโอ้คลิปนี้ประมาณ21นาที